อย่างนี้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะอุ้ยรอดูดิมันเตียดักหน้ากูรูปมือรอนะ Ayo what's up สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดใน Wild Rift นะครับ อย่างต้าอ้วน Bard นะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเวลหนึ่งมาเราต้องมาเก็บมีฟก่อน มันคือมีฟหรืออะไรสักอย่างเหมือนแท่งไฟนะครับ ผมเล่นมาสามเกมแล้ว ผมสามารถรีวิวตัวนี้ได้เลยแบบว่าตั้งแต่นาทีแรกสามารถพูดได้จบเลย หรือว่าเป็น support ที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับ แล้วผมมีบิวมานำเสนอไว้วันนี้เดี๋ยวจะขึ้นเอ่อ insert ไว้หน้าคลิปตอนนี้เลยนะครับ ก็เป็น build ที่ทำให้ Bard สมดุลมากทั้งเวท แล้วก็เรื่อง auto attack damage ของมันเนี่ยมาจากการ auto แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลิงก์ให้ดูอย่างนี้ อ่าติด stun เห็นปะแค่นี้เจ็บ เป็นตัวที่กดดันเลนดีมากโดยเฉพาะเราเจอเซโตะเนี่ยเห็นปะเจอแบบว่า support ระยะใกล้ที่ไม่ได้ poke เนี่ยแม่ง chill มากแถมแม่งมากลับมาเก็บ heal อย่างนี้ได้อ่าเดียวเลือดเกือบเต็มแล้วเห็นปะแล้วก็ปลูกต่อนะครับสูงสุดสามต้นนะ ถือว่าเป็น support ที่เก่งมากๆถ้าเพื่อนที่มากับเรา เอ ดี ซี เนี่ยรู้ skill นะครับ มันพาเพื่อนเข้าเพื่อนออกเพื่อนได้ป้อมได้ด้วยนะ คือตัวค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ แต่ต้องมาดูกันไปนะใน meta นี้ เพราะว่า support พวก support poke เป็น meta Bard ก็อาจจะไม่ค่อยไหวเพราะตัวมันบางนะครับ แต่ถ้าเจอ support อย่างเซโตะเนี่ย หรือว่าตัวที่มันตีใกล้ๆเทสอะไรเนี่ย chill เดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูนะครับ แล้วแม่งโคตรแรงตัวละครอ่ะอย่างกูแย่งฮิวแย่งอะไรฮะนี่ฟุต เอ ดี ไปเลย จะได้โชว์ประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดู คือมันเก่งมากนะสำหรับผมตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเซโตะคือ skill หนึ่งเนี่ย ถ้ามันลิงก์ใกล้ๆเอ่อ minion หรือว่าเอ่อแชมเปี้ยนสตูหรือว่ากำแพงเนี่ยมันทำการ stun นะครับ ซึ่งแม่งสร้างจังหวะได้ดีมากอ่ะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเกือบวิวิแอนโดนกระชากรอดหรือไม่ ถ้า skill สามเรานี่อยู่อย่างนี้ไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ แบบไร้ประโยชน์แต่ว่าจังหวะนี้โดน auto หนีอ้วนหนี วิ่งสิ Bard Bard ฮาโร่วิ่ง โอ้โหบุกปลาฟาดงอ่ะกลับกวนตีนนิดหน่อย ผมไม่วอร์ดนะ เอ้าเขาไม่กลับโดนลิงก์กำแพงเงี้ย เรียบร้อย อย่างนี้ชิวนะ นี่ติดไอ้นี่ด้วยอะไรวะ Electrocute ผมบอกเลยว่า build นี้ค่อนข้างจะปวดมาก ผมเจอมานะ คนจีนเล่นมาอย่างเดือดอ่ะโอ้อย่างนี้มีโอกาสได้นะครับ บอกเลย น่ะโอ้โหลิงไม่โดนว่ะ โอ้ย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 แม่งซอยกูจริงพลาดนิดพลาดหน่อยกลับปลูกพืชก่อน อย่างต่ำสามต้นนะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้เหมือนโคมไฟเนี่ยถ้าเราเก็บครบเก้า stack ใช่ไหมมันจะสามารถตีเป็น เอ โอ อี ได้ มัน เอ โอ อี หรือว่าตีแบบ splash damage วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันทำมันทำไมวะเนี่ย อ้าวอย่างนี้ตายเนี่ย บอกเลยโหโดนด้วย Ignite ไปที Killing Spree เอาเซโตะต่อยไปแล้ว auto ฟรีดิ เนี่ยพอเราเจอตัวแบบว่าแชมเปี้ยน support แบบระยะใกล้แม่งกดดันได้ดีมากนะครับ เออลีซินพาเวทบูนะครับ ติ๊กแล้ว เวลาเพื่อน ping นะครับ ดู map หน่อยนะครับ เกมนี้เวลาเพื่อนแบบว่าจะเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยสำคัญมากเวลาจะ ping โดยเฉพาะ jungle ตัวเดินเกมเนี่ยเขาแบบเขา mark ไว้แล้วเขา ping เวลาแบบเอ้ยอยากเล่นตรงนี้เดี๋ยวเราก็พาเดินหน่อยนะ จะได้ safe เฮ้ยนี่ผมเล่นได้เนี่ยพาป่าเล่นได้ เปิด portal ไปแล้ว ลิงผมไม่โดนว่ะ ถ้าโดนนะลีซินเข้าสวยๆเลย ผมจะ ulti เดียววะแต่ผมบอกลีซินไม่ได้ไงจะจะจังหวะไหน โอ้โหแล้วผม เชื่อผม ulti ตอนแบบ ลีซิน Sonic Wave ไปแล้วอ่ะมันไม่สวยว่ะ ลีซินจะเล่นวะเอางี้ได้เนี่ย อุ้ยผมผัดกระแทง แอชได้ไหมสวยเพื่อน และไอ้เคียนี่มาทุ่มเพื่อนกูลีซิน no portal โอ้โหลีซินไม่ทันที่เมื่อกี้ผม ulti ก่อนลีซินจะ Sonic Wave นะผมว่าน่าจะได้ kill แบบไม่มีใคร มาไงเนี่ย ทำไงดีช่วยไม่ได้แล้ว เฮ้ยวิ่งปลูกผัก ปลูกผัก Harvest Moon ดื้อดื้อดื้อเก็บฮิวเก็บฮิวไม่ตายกูสวนด้วยเดี๋ยวกูสวนโชว์ด้วยเนี่ยกูไม่กลัวไงเดี๋ยวเปิด portal warp ไปตีโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โหเชี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะดูถูกแอชเกินไปวะทำไมดูดูเก่งจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหไอ้อะ เอาเมื่อกี้ไคซ่ามันอมเซโตะไปแล้วเหรอ <laughs> อย่างนี้โดน เครื่องระเบิดไปแล้ว ลิงปิ้วอ้าวโดนตันพอดี อย่างนี้เขาเรียกคำนวณมาแล้ว challenge เก่าเว้ย หยอกหยอกหยอก portal วิบมาติดตันโอ้โหนึกว่าติดตันคู่เมื่อกี้นึกว่าจะหล่อซะแล้วแอดยิง ulti มา แฟดมายิงชิวๆเลย ulti ดักหน้าเพื่อนระเบิดไปแล้ว Fire in the hole โดนลิงมั้ยเนี่ย ไม่โดนวะไม่ถึงกำแพง โดนต่อยปลูกเห็ดปลูกผัก Harvest Moon เปิด portal อ้าวตกตามเสพไล่ตามอ้าวแล้วหนึ่งไม่โดนอ้าวมันพุ่งกูต่อเลยไง ฮา อันนี้ฮาผมเอง เฮ้ย หัวโดนลุมแปะ ยืนฟรี โอ้โหไปแล้วหนึ่งเฮ้ยเอาดิวะ จัดดิวะมี portal เพื่อนชิวๆนะ <laughs> แอดบวกเกินกับ portal ด้วย โหแล้วกูเดินอ้วนจังวะ ulti สี่วิเพื่อน โหไอ้ถอกกระต่าย auto ไปที ฟรีเปล่าไม่ฟรีอย่างนี้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีอะถูมือรอพีดิก ulti ดักหน้า กูรูปมือรอแล้วปิ้ว คิวฟรี ulti ดัก solo queue จังหวะนี้พุ่งมาโอ้โหเจอด่าน เจอด่านโอเลน่า ต้องหนีพุ่งแฟดติดกระแพงอีกติดพุงเว้ยติดพุงโอ้ยมาเดินอ้วนจังเนี่ยเฮ้ยช่วยหน่อยน้อง โอ้ยเพื่อนเติมดีจัดตอนนี้ ลีซินเข้าผมกลับมาช่วยไง กูหิวคิวไม่ใช่หรอกไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วกูต้องไปก่อนอ่ะผมต้องคงต้องไปก่อนนะครับจังหวะนี้ โอลีซินบวกอยู่กูแต่ลีซินตายแล้วโอ้โห อย่างนี้ก็กินนิ่ม auto แม่ง วีรบุรุษที่สุดท้าย ไม่ถึงวะ อย่างเงี้ยอ้าว ไปเอทอกพอดี ได้มา super save มาหล่อ ไม่ใช่ super shy แต่ super save อ้าวมอไฟมา ที พี มาเติมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขู่ แต่นี้ไม่ขู่ทุ่มแล้ว ช่วยเพื่อนอยู่ครับ น่าจะไม่ตายบ้าลีซิน อุ้ยเชี่ยนะ มันแรงจังวะ มันไม่เกิดนะเซโตะตัวมัน balance ยังไง แล้วกูเอาต่อไง กูแบบ กูโมโหอ่ะ ตกมันอ่ะไอ้อ้วนตกมัน แห่งฤทธิ์ auto ตีกำแพงงี้โดนตันร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมาเติมอีก มอไฟตีสวยจัด โอ้ skill หนึ่งปิ้ว พอท่อ warp มาเขาเรียกว่าซีแซกปาดผิว โอ้อย่างนี้รอดยากจริง บอลลอนต่อดีวะ let's go โห ผมมาแล้วเพื่อนเพื่อน มาชาร์จหน่อยแต่ชาร์จเจน อืม แฟดแฟดเป็นระเบิดถังด้วยเอาดิ ulti หยุดป้อม เพื่อนไม่ยังไม่ทราบนะครับ ได้ไม่ได้มันแฟดพอดี ไม่เป็นไรเรามี portal โห เชี่ย อืม คุยแปะโดน แต่น่าเล่นอยู่อย่างนี้มีตายเรียบร้อย ที่เรานั้นมัน combo คอมมันจอยจริงๆนะแต่ละตัวมันเล่นด้วยกันได้อะ warp มาอะกู warp ไปไหนเนี่ยเฮ้ย warp มาซะไกลเลย เลยเพื่อนเนี่ย เลยเพื่อนอะไรกันมันเหงาเนี่ย มันเหงาเนี่ยเฮ้ย เลยหน้า warp ทันปะวะ อย่างนี้ก็ตามที่คิดไว้ ที พี มาเปิด portal ตันต่อกดระเบิดถัง chain ซี ซี ไม่ให้ขยับ อย่างนี้นะครับ combo ถัง เอามาทำอย่างนี้โดยเฉพาะเลย chain ซี ซี เรียบร้อย ตูมโอ้โหเชี่ยแล้ว ulti แอด แล้วแรกแอดน่าจะเลงโอยหน้าแต่ผม ulti ไปก่อนมันก็เลยโดนไอ้นั่นคาริต้าแทนเรียกว่าปาดคอหอยเมื่อกี้ อุ้ยโห เฮ้ยเพื่อนกูไม่ได้อึดขนาดนั้นไม่ต้องพึ่งกูก็ได้ เอาเรียบร้อย เยอะจัด อะไรเนี่ยมั่วตัวหมด แต่ว่าผมไม่ไหวแล้ว พี่จ๋า บาดจะแตก โอ้ยคลิปตีกูอีกไอ้เหี้ยโอ้ย ตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวไอ้น้อง ด่วนเลย พี่จ๋าไม่ไหวแล้วเนี่ย โห แอชมันเก่งกว่าที่ผมคิดไว้วะรู้สึกผมอาจจะดูถูกมากเกินไป รู้สึกเก่งมากเลยดูดิอุ้ย ulti เล่นไป ก็โดยรวมเหมือนที่รีวิวไว้นะครับ ตัวมันค่อนข้างจะเล่นได้ดีนะครับ แต่ว่า meta นี้ก็เล่นยากนิดหน่อยเพราะโดน poke เยอะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย